ครับนะครับ วันนี้ผมทีมงานเข้แดงนะครับ มาที่ตำบลคลองน้อยนะครับ หมู่สิบสามนะครับ บ้านแสงวิมานอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์บังอานัทนะครับ ผู้ปลูกฟักทองจำนวนแปดไร่นะครับผมเดี๋ยวมาถามบังอานัทกันนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้ชุดเมียมาไปแล้วเอ่อผู้ชุดเพิ่มดอกตัวเมียเนี่ยนะครับ ชุดเมียมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับบังอานัทครับเป็นยังไงบ้าง
เออมันปรากฏการณ์ใหม่ที่ผมที่ผมเคยปลูกทองไม่เคยเจอปกติแล้วปลูกทองทั่วไปเนี่ยตัวผู้จะมาก่อน
อ่าครับผม
แต่ครั้งเนี้ยพอฉีดชุดเมียมาเนี่ย มันมีแต่มันมีแต่เมียจริงๆครับ <laughs> ตัว
<laughs>
ผู้ยังไม่มาเลยครับ
ครับผม
แล้วตรงถ่ายดูได้เลยครับนี่มี
เนี่ยนะครับ
ลูกทั้งนั้นแหละครับเนี่ยลูกทั้งนั้นแหละครับ
อ่านี่นะครับ หลังจากใช้ชุดเมียมานะครับ
อ่า เนี่ยดูข้อนี้ดูข้อนี้ฮะ
อ่า ครับผม
คือดอกตัวผู้ยังไม่มีลอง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 ถ่ายดูได้เลย <laughs> ผู้ยังไม่ออกเลยครับ
นะครับ ดอกตัวเมียจะเยอะกว่าดอกตัวผู้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วติดลูกเยอะมากนะครับ
ลูกเยอะมากเลยครับ
อ่า ครับผม
มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ว่า เออ ผมใช้ชุดเมียมากับผู้ดก
อ่า ยังไม่เคยเจอนะครับเนาะ
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอว่าอ่าทำไมทำไมตัวอ่า
ยังไม่เคยเจอว่า <laughs> มันปฏิหารมันอย่างนี้แฟนถามว่าเออเออท้องไม่มีพ่อได้เหรอ
ดอกตัวเมียเยอะขนาดนี้
<laughs> ปกติเราต้องเอาตัวผู้มาเสียบผสม
<laughs> ครับ
ปรากฏว่าไม่ต้องเสียบผสมมันก็ติดลูกให้ อย่างกรณีนี้ติดแล้วครับเนี่ย กรณีนี้ติดแล้วติดเรียบร้อยเลยอันนี้ติดเรียบร้อยเลย
อ่า อ่าอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ
ลูกสมบูรณ์ด้วยนะครับ
อ่ะ ลูกสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้
อ่า
ครับผม
โดยไม่มีสามี
<laughs>
เออ
ครับ สรุปว่าบางอานัทพอใจใช่ไหมครับพอใจมากใช่ไหมครับ
โอ้ย ผมพอใจเกินกว่าที่ที่ที่ผมตั้งไว้
อ่าที่ที่คาดหวังไว้พอใจมากหลังจากใช้ชุดเมียมาไปแล้วนะครับผม
คาดหวังไว้อ่าอ่า ใช่
ครับ
ผมใช้ชุดมาคู่ดกแล้วนิคาร่าสามตัวผมใช้
อ่า ครับผม งั้นสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้บางอานัทนะครับเนาะ ก็คือผมจะช่วยนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใช้ดีแล้ว ก็คืออยากจะให้บางอานัทช่วยแนะนำกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มเพื่อนข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ ให้เนาะ ให้ ให้แนะนำให้ ให้มาใช้ให้ผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่ามันดียังไงอะไรเงี้ยแล้วบอกต่อให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ คือต่อไปนี้ผมรู้แล้วฟักทองเนี่ยคือพืชพืชตระกูลแตง
ก็คืออยากให้บางอานัทครับผม ครับ
ไม่ว่าฟักไม่ว่าอะไรเนี่ย ผมว่าต่อไปเนี่ย ผมจะแนะนำเพื่อนๆบอกว่า ถ้าจะปลูกตระกูลนี้ล่ะ ให้ใช้ชุดเมียมาคู่ดก
ครับ
นิวคาร่าสามตัวเนี่ย รับรองเลยว่าราราไม่จับ
ครับ
แล้วก็ให้ลูกดก
อ่า เพิ่มผลผลิตดีเนาะ
ผลผลิตดี
ครับผม อ่าสุดท้ายแล้วก็
เนี่ย
อ่า ครับผม
รออีกนิดนึงว่าต่อไปนี้ผลผิดผมน่ะ
ครับ
จะได้สักกี่ตัน
อ่า จะ จะได้มากน้อยแค่ไหนก็รอติดตามกันต่อไปครับผมก็ขอขอบคุณบางนัทมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า ต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ